สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชค อาช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้นะครับสิพา เอฟ ซี ทางช่องครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางกับ ของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ปู่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก สิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ สิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ มาท่ามกลางสายฝน พายุเขานะครับฝนตกปล่อยๆกัน ตกทั้งมือทั้งคืนเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวคอยเดี๋ยวแห้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้ระมัดระวังเด้อครับให้เดินทางปลอดภัย ฝนตกถนนลื่นนะครับ เอฟ ซี ผู้ใส่รถใส่ล่าใส่ถนนนะครับ ให้ไปด้วยความระมัดระวังนะครับ และก็มีนะครับข่าวดัง นะครับน้ำป่าทะลัก นะครับที่วัด อ่าขออภัยครับที่น้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬนะครับ อ่าทางแอดก็เคยไปถ่ายถ้ำแล้วก็เอาตัวเลขแนวทางมาฝากทางตอน เอฟ ซี อยู่เมื่อปีที่แล้วนะครับน้ำตกถ้ำพระ อ่าสองสามวันที่ผ่านมานะครับ อ่าเกิดพายุชุกชุ่มนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้บอกอยู่นะครับบอกอ่านักท่องเที่ยวที่ไปเล่นน้ำนะครับบอกว่า อ่าน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วให้รีบขึ้นนะครับแต่ว่าก็ปลอดภัยนะครับบ่มีผู้เป็นหยังปลอดภัยอ่าเจ้าหน้าที่ทางอุทยานเพิ่น ได้ซอยเหลือไว้นะครับบ่มีผู้เสียชีวิต อ่าอันนี้ก็ ประกาศ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ไป ท่องเที่ยวน้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬก็ให้ระมัดระวังครับช่วงนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำตกต่างๆนะครับช่วงพายุเข้าชุกชุ่ม ก็ให้ระมัดระวังครับ อ่า เข้ากับเบิ่งน้ำกระแสน้ำที่เปลี่ยนสีนะครับถ้ามีแดงขุ่นนี่ครับให้พาลูกพาหลานรีบขึ้นเลยนะครับ เพื่อความบ่ประมาทนะครับเพราะว่า เมืองไทยเฮาก็เคยเกิดอุทกภัยมาหลาย ครับบ่ว่าสิเป็นดังๆใน หลายปีที่ผ่านมาก็คือน้ำตกวังตะไคร่นะครับ นั่นเป็นอุทาหรณ์สอนใจกันมานะครับช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเอาครับเช็คความแน่นอน ให้เต็มที่นะครับก่อนที่เดินทางไปเที่ยวนะครับ น้ำตกต่างๆแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ให้เช็คเบิ่งว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเปิดให้เล่นบ่ นะครับทุกมือนี้เครื่องมือทันสมัยนะครับโลกโซเชียล นะครับเฮาเช็คเบิ่งให้ละเอียดจังก่อน อ่าให้ซ่าๆครับที่แน่นอนก็คือให้พายุซ่าๆนะครับจังไปเที่ยวกันดีกว่าปลอดภัยที่สุด อ่าด้วยความห่วงใยนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ไทยสนนไทยรถไซล่านะครับ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเอาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากทางช่องวิไลให้โชค เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของปู่ห้าเจ็ดแปด พูดคุยกันไปนะครับ เอฟ ซี เดียวซิโซตัวเลขให้เบิ่งกัน แล้วก็เคยพูดคุยกับปูนะครับปูว่าช่วงเขาพรรษา ปูว่า สิงด ให้ สัมผัสตัวเลขแนวทางแต่ว่าปูว่าสิส่งตัวเลขมาให้ อันนี้ก็ยังบ่ทันชัดเจนนะครับยังบ่ทันชัดเจนว่าปู อ่าสิให้สัมผัสบ่หรือสิส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางช่องเฮา เดี๋ยวสิคุยกับปูอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าปูให้ไปสัมผัส ก็คือสิได้ไปทายทำสัมผัสปูสดๆกัน แต่ว่าถ้าปูบ่ให้สัมผัสกะ ขอแต่ว่าปูได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับเฮาก็ถือว่าเป็นการยินดีแล้วนะครับเอา ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของปู่ห้าเจ็ดแปดกันประจำงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทาง สิถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่ และ เอฟ ซี ทางช่องสำใดเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนั้นกันครับ นี่ครับเป็นแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปด สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแคปหน้าจอ ครับเป็นบนอย่างเดียวเด้อครับเป็นบนอย่างเดียว เดี๋ยวรอเบิ่งว่าล่างปูสิส่งมาให้มือใดนะครับเดี๋ยวทางแอดกับสิเลนไล่ ไปถามปูอีกรอบหนึ่ง ขอบอก เอฟ ซี นะครับแล้วก็ <coughs> ทางช่องวิไลให้โชคก็เคยบอกอ่า เอฟ ซี ในคลิปไปแล้วครับคลิปสรุป อ่าหลังแนวทางประกาศผลนะครับงวดวันที่สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ปูห้าเจ็ดแปดแนวทางเข่าห้าสามนะครับ แต่ว่าทางช่องวิไลบ่ได้เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี นะครับทางช่องชบาพารวย อ่าเพิ่นได้เอามาลงฝากตอน เอฟ ซี อยู่นะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด อ่าบ่เป็นหยังครับงวดนี้ อ่าแอดวิไลก็บอก เอฟ ซี แล้วว่างวดประจำวันที่สิบหก สินำมาฝากมาตอน เอฟ ซี ตั้งแต่ต้นต้นอ่าคลิปกันเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของงวดประจำวันที่สิบหก ของปู่ห้าเจ็ดแปดแต่กับเป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง รอว่าปู่สิส่งล่างมาให้มือใดนะครับ บนอย่างเดียวครับแนวทางมีสี่คู่นะครับ เอฟ ซี มีสี่คู่ นะครับแนวทางมี สามหกครับสามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด แค่นั้นนะครับ สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด สี่คู่ครับย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียว แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี มักชอบแคปหน้าจอไว้ พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกัน บ่มักปล่อยผ่านนะครับอ่าล่อนะครับล่อชุดล่าง ว่าปู่สิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกัน พอบอกว่างวดที่ผ่านมานะครับแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเข้าห้าสามเด้อครับ อ่าทางช่องวิไลบ่ได้เอามาฝากมาตอนกัน แต่ว่าทางช่องชบากับมี่ชบาได้เอาลงอยู่นะครับงวดนี้ก็เลยรีบเอามาลงมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องกัน ครับการทำงานของแอดคือเก่าคือเดิมครับการอัดคลิปสดนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ครับ เจ็ดแปด นาทีคือเก่าเด้อครับแปดนาทีขึ้นเป็นอย่างต่ำนะครับช่วงนี้นะครับกะธรรมดาอ่าบ่ว่าสิเป็นทางด้าน YouTube นะครับกฎระเบียบต่างๆกะเปลี่ยนแปลงอยู่บ่เศร้านะครับอ่ากะต้องทำให้ได้แปดนาทีขึ้นเป็นอย่างต่ำนะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกะเข้าใจกันดีคือสิบ่ว่ากันนะครับอันการอัดคลิปสดนะครับบ่คือเข้าไปสัมภาษณ์นะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นหลวงปู่หลวงตาและเซียนต่างๆได้พูดคุยกันไปเวลาก็สิเคลื่อนผ่านไปครับถ้าอัดคลิปสดแบบนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าฝ่าเบื่อกันนะครับพูดคุยกันไปบางสิ่งบางอย่างนะครับอ่าเฮากะบูจาพาที่กันไปก็ขออภัยอ่าครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้นำเด้อครับเพื่อถูกอกโดนใจปู่ห้าเจ็ดแปดครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับบนอย่างเดียวมีครับสามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดนะครับสี่คู่นะครับล่อเด้อครับล่อชุดหลังนะครับเดี๋ยวปูส่งมาให้นะครับทางแอดวิไลนะครับสิรีบออกมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกันเลยนะครับสิรีบออกมาฝากกันอ่ะขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์เด้อครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับที่บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับอาคอมเมนต์มาครับอยากให้ทางช่องเฮาไปติดตามสำนักไหนแน่นะครับสามารถไปได้ทางช่องเฮาก็สิไปให้แต่ว่าถ้าสามารถไปบ่ได้กะเนื้อบางกว่าแรงนะครับกะขออภัยไว้ณที่นี้ล่วงหน้านะครับเอาครับไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับ